ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกนะฮะ คือตอนนี้เรามาแวะถ่ายผีเสื้อกับน้องซูโม่นะฮะ
ใช่ครับผีเสื้อ
ผีเสื้อเยอะมากเลยฮะ มีทั้งสีส้มสีดำสีขาวนะฮะ
เหลือง
เราเดินทางด้วยเว็บ 125i นะครับผม โอเคแล้วเราไปเจอกันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยเพียกครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยเพียกนะ อยู่ที่ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะ อันนี้น้องซูโม่ก็มาซื้อ KFC มากินนะฮะ
อร่อยมากเลยครับทุกคน
อ้าวแกะเลย อันนี้บรรยากาศของสันเขื่อนนะ สันเขื่อนก็ไม่ยาวนะ ประมาณ200น่าจะ250 เมตร หญ้ารกไปหน่อยนะ อ๋อไปอ่างเก็บน้ำก็ ขนาดก็ไม่ค่อยใหญ่นะแต่ก็ ความสูงนี่ใช้ได้เลยนะความสูง20 กว่าเมตรนะ ด้านหลังก็จะเป็น ภูเขานะ สองข้างนี่ก็จะเป็นภูเขานะ คือก็สร้างกั้น ห้วยเพียก ที่ตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะ ก็อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับผม ก็ด้านนู้นก็น้องซูโม่กำลังกิน KFC อะ อาจจะเป็นบรรยากาศของด้านท้ายเขื่อนนะฮะ ท้ายอ่างนะ ก็ กรมป่าไม้และกรมชลประทานก็ จะปลูกเป็นต้นยูคานะ รกไปหน่อยนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่มาตัด หญ้าให้ ก็จะสวยนะ ด้านนู้นก็จะเป็นอ๋อเดี๋ยวจะเดินไปดูไอ้ตรง สปริงเวย์ที่ว่าน้ำล้นนะ ครับบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกนะ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม น้ำยังน้อยนะน้ำ อ๋อยัง เหลืออีกเยอะเลยฮะกว่าน้ำจะล้นสปริงเวย์นี่ อ๋อนี่ครับ น้ำก็จะล้นถ้าน้ำล้นนะน้ำก็จะล้นมาสปริงเวย์ก็ออกมานี่ เดี๋ยวนะ นี่ฮะ อ๋อนี่จะเป็น แต่ผมว่านะ ไอ้ตรงเนี้ย น่าจะกั้นรั้วสักนิดนึงนะเนี่ยโอ้โห ถ้าใครไม่รู้เดินป่าทะลุป่ามาอาจจะตกได้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่องซูโม่กับปู่นพนะฮะ ก็พามาเยี่ยมชมเขื่อน ไม่ใช่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกนะ ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็ จะเที่ยวถ่ายให้ชม มาเรื่อยๆนะฮะ พวกเขื่อนพวกอ่างเก็บน้ำ ขนาดเล็กที่อยู่ใน เขตอำเภอคอนบุรีหรืออำเภอเสิงสาง เพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้านผมโอเคนะครับสวัสดีครับ